รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เรากำลังนั่งรถไปไหนกันคะ
ไปมัลดีฟ
โอเค แล้วก่อนจะไปมัลดีฟเราต้องขึ้นอะไร
ขึ้นเครื่องบินก่อน
ชาพร้อมไหมคะ
ขอ
โอเคค่ะ
ขอดูผลงานหน่อยขอดูผลงานหน่อย
ได้ค่ะ ถึงแล้วเมื่อกี้ชาทำหน้าตื่นเต้นยังไงนะคะ ตื่น
เครื่องบินน่ะ
ชาขาชากำลังจะไปไหนนะคะ
เครื่องบินมันไปเหมือนกันเลย
ไปด้วยกันเหรอ ไปเที่ยวประเทศอะไรนะคะ
มัลดีฟ
ใช่ ไปดูทะเลสวยมาก
พร้อมแล้วค่ะเราไปเที่ยวกันค่ะ
เย้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะเราอยู่ที่ airport ครับ
เทปนี้นะคะ เป็นเทปพิเศษนะคะ เราจะพาไปที่ไหนคะนาตาชา
มัลดีฟ
โอ้มาดีฟ
มัลดี ฟส์ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
ทริปนี้นะคะจะพาน้องนาตาชาไปเที่ยวมัลดีฟส์ตอนนี้เรากำลังเช็คอินกันอยู่นะคะ เดี๋ยวไปเที่ยวกับเรากันค่ะ
ไป ไป
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ตอนนี้นาตาชาอยู่ที่สนามบิน นาตาชากำลังจะไปเที่ยวนะคะทุกคน
เรากำลังจะไปขึ้นเครื่องบินค่ะแต่ชาจะไปขึ้นลำไหนนะ
สีขาวอันเนี้ย
อ๋อ ไปขึ้นรถ แล้วก็ไปขึ้นลำใหญ่สีฟ้าเหรอคะ โอ้โห ตื่นเต้นจังเลยค่ะ ไปนั่งนู่นไปนั่งนู่นไปนั่งนู่นกัน ที่นั่งเต็มเลยค่ะ ไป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 
ค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาในเครื่องแล้วนะคะ เด็กน้อยก็นั่งเรียบร้อยไม่ยอมถ่าย ตอนนี้
นั่งน่ารักมากเลยนั่งอยู่คนเดียว
นั่งน่ารักนะ เดี๋ยวเราจะถ่ายไว้ให้ดู เขาจะใช้เวลาเดินทางประมาณสี่ชั่วโมงนะคะ
ใช่อยากนั่งนั่งกับตา
เหรอ นี่ถ่ายไปตรงนี้ก็
ถ่ายกับแม่
อยากถ่ายด้วยเหรอคะ อ่ะ
เครื่องบินแล้วค่ะเดี๋ยวเจอกันที่มัลดีฟส์นะคะ
<laughs> บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ
ทริปนี้ของพวกเรานะครับบินโดยสายการบินบางกอกแอร์เวย์สครับถูกใจหนูน้อยนาตาชาสุดๆไปเลย เขาใช้คำว่า luxury speedboat เราก็เลย โอ้มัน luxury จริง
มองไม่เห็นปลาเลย
แบบจริงจัง
เครื่องบิน
อะไรนะเห็นอะไรบ้างนะลูก
ก็เห็นโลมาด้วย
เห็นเรามาเยอะไหมคะ
เยอะมากเป็นฝูงเลย
โอ้โห เก่งมาก
นั่งชิงช้าอยู่ค่ะจะเห็นปลาโลมาทุกแรกชีวิตเลยนะคะ
โอ้เหรอคะโอ้
เป็นเด็กที่ชอบล้างมือมาก
งานสบู่ต้องเข้าแล้ว
ปูนาตาแชนาตาแช
ดี แท็ก True ห้า จี Happiness Express สัญญาณความสุข เร็ว แรง ทั่วไทย ครอบครัว World Gas พร้อมสืบทอดมาตรฐานความปลอดภัยเพื่อคุณทุกคน World Gas
เด็กดีใจเพราะอะไรคะ เพราะอะไรคะ ถึงมัลดีฟส์แล้วค่ะ เอ้ยนอนไปแค่หนึ่งชั่วโมงนะคะนาตาชานอนน้อยแต่ว่าเป็นแบบที่เห็นค่ะ ตื่นเต้นได้เสมอค่ะ
มันมีน้ำทะเลด้วย เราจะไปตรงนั้นนี่แหละ คือน้ำทะเลหมดนี่แหละ
เราอยู่กันที่มัลดีฟส์แล้ว
นี่ค่ะตามที่เห็นเลยนะคะเพิ่งลงเครื่องมาเลย เป็นการมามัลดีฟส์ครั้งแรกของเบบีนาตาชาเลยตื่นเต้นไหม้คะ
เย
มันจะไป
ชาจะไปนู่นแล้วชาจะไปดู
ชาจะไปนู่นชาบอกเขาหน่อยว่าชาจะไปไหน
เราจะไปขึ้นเรือค่ะ
โอเคค่ะ
ไปขึ้นเรือเหรอคะ
ไป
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 เราจะไปรีสอร์ทชื่อปาตีน่าพัตีน่า
ไหนต่อ
มันชื่อปลาทูน่าไม่ใช่ปลา
โอเคชาพร้อมมากๆเลยค่ะ ไปกันค่ะ
ไป เรือของเรากำลังมารับแล้วนะครับมันก็คือลำสีขาวที่เหมือนยอชต์นั่นเอง อ่าอันนี้คือสปีดโบ๊ท ปกตินะครับ เขาใช้คำว่า luxury speedboat เราก็เลย โอ้มัน luxury จริง มันคือยอชต์นั่นแหละ เรือของเราคืออันนี้ครับพาติน่า นะครับเอ่อตรงเนี้ยเข้าไม่ได้เพราะว่าเรือเราใหญ่กว่านั้น
โอ้โห
เราเลยต้องย้ายไปตามเรือ นะครับอ่า ไม่เคยมีสปีดโบ๊ทมารับแล้วเป็น เป็นยอชต์นะ
อันนี้ยอดเลยนะ
อ๋อปกติมันจะเป็นสปีดโบ๊ทที่แบบดูดีๆหน่อยนะครับ
ว้าว
นี่เราสองคนพ่อลูกมาเที่ยวมัลดีฟส์กัน ชาชอบไหมคะ ยังไม่เห็นโรงแรมเลยอ่ะแต่ว่าชาดูจะชอบใช่ไหมคะ น้ำทะเลสีสวยไหมลูก
ปลาอยู่ไหนอ่ะ
ปลาอยู่ไหนเหรอแล้วชามองลงไปก็จะเห็นปลาเต็มเลยนะคะ มา
มองไม่เห็นปลาเลย
เดี๋ยวเราไปอยู่ที่โรงแรมเราแล้วเราก็จะเห็นปลาดีไหมคะ ดีไหมคะไปเราไปกันนะคะ เราไปขึ้นเรือกันไงนะคะ
ก็ถ่ายเรือแล้วจะไปแล้วค่ะ
อ่าได้เลยค่ะถ่ายเรือเลยนะคะโอ้โหนี่คือเรือเราใหญ่เบ้อเร่อเลยอะค่ะ
ป้า
ข้างหลังเราเนี่ยชาเห็นไหมในในกล้องอะเรือใหญ่เบ้อเร่อเลยอะค่ะ
นานาชาก็ฟินมากเพราะว่านาตาชาอยากขึ้นเรือยอชต์แบบนั่งมานานแล้วใช่ไหมคะ แล้วอากาศมันไม่ดีชาก็เลยยังไม่ได้ขึ้นเดี๋ยววันนี้ชาจะได้นั่งเรือยอชต์แล้วนะดีใจไหมลูก
ดีไหม
เอา
เอาไป
โอเค
จะไปแล้วจะไปแล้ว
จะไปแล้ว
โอเค
ไปแล้วไปแล้ว
เขารอค่ะตอนนี้นะคะก็ขึ้นมาในเรือยอชต์นะคะ ที่เขาจะมารับเราไปโรงแรมแล้วค่ะ รอบนี้ดีมากนะคะ โรงแรมนี้ไม่ต้องขึ้น seaplane ก็คือนั่งเรือเลย แล้วก็ไม่ใช่เรือธรรมดา แต่เป็นเรือยอชต์อย่างที่เห็น มีค่ะขึ้นมาก็มีขนมให้นะคะ มี baby นาชาลอยอย่างใจจดใจจ่อแล้วนะคะตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นเนาะ
ไหนปลา
ไหนปลาเดี๋ยวเราจะเห็นปลากันแล้วค่ะ
นี่นะฮะพอเราอยู่ในเรือนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนาตาชา happy มากเลยค่ะ เนี่ยก็เราก็จะเดินลงไปข้างล่างนะครับไปดูห้องเขาบอกว่านอนได้ เพราะว่าชั่วโมงครึ่ง อันนี้โอ้โห อันนี้น่าจะเป็น master bedroom นะครับขี้เกียจไปละ อันนี้ก็เป็นห้องข้างหน้านะครับ ก็เป็น second master นะครับ เข้ายากเว้ย พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ใช้ facility คุ้มมาก แบบจริงจัง พาชามารับลมนะคะ เพราะว่าสรุปแล้วต้องนั่งเรือนะคะ ประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ อยู่ตรงนี้ไม่ได้ โลมาไหนอะ where นี่ไงโลมาชา ชามาดูนะนี่ไงเห็นหางมันนะคะเห็นไหมนี่อุ้ยอยู่ตรงข้างหน้าเลย เดี๋ยวชาจะเห็นมีโลมาเป็นฝูงเลยดูดิ
มันกระโดดตามเลยอ่ะ
นี่คือเฮงมากนะคะ ปกติอะถ้าเราเช่าเรือเพื่อไปดูโลมาบางทีเราก็ไม่เห็นนะคุณลีเองอะ เคยเช่าไปดูโลมาไม่เคยเห็นแม้แต่ครั้งเดียวนี่โอ้โห นึกว่าดงโลมาชาดู อะไรนะลูกหนูบอกเครื่องบินมาทำอะไรนะคะ เครื่องบินมาทำอะไรนะคะ
ลงมาแล้ว
มารับโลมาเหรอ นี่มาดูโลมาโอ้โห
เยอะเลยค่ะ
เขาบอกว่านะคะ เราโชคดีมากไม่ใช่ว่าตรงนี้โลมาชอบมาอยู่นะ แต่เขาบอกว่ามันจะ move around แต่วันนี้เราโชคดีมากว่าฝูงยักษ์มาอยู่ตรงที่เรือเราผ่านพอดีค่ะสงสัยเป็นดวงนาตาชาจะได้เห็นปลาแน่เลยอ่ะ
เครื่องบิน
อะไรนะเห็นอะไรบ้างนะลูก
ก็เห็นโลมาด้วย
เห็นเรามาเยอะไหมคะ
เยอะมากเป็นฝูงเลย
โอ้โห เก่งมาก
น้องนาตาชูนาตาแชนาตาแช
เดี๋ยวเมื่อกี้ชาขับมันมาก เขาบอกว่า ไม่ได้ไม่ได้ มันจะเปลี่ยนทิศแล้ว
Thank you.
นี่นะคะ โรงแรมเรา นี่ นี่มา มาถึงแล้วนะคะ ดูขบวนต้อนรับเขาน่ารักมาก
มาดูเร็ว
ขึ้นมาจาก นี่
อุ้ยตายแล้วน่ารักมากเลยค่ะ
เอออุ้ย อุ้ยของใครเนี่ย
เจ๋งไหมที่ฉันมีทีพีของตัวเองเรียกว่าทีพี
เอ้ ย
สติ๊กเกอร์ด้วยค่ะ
เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะให้เขาแนะนำห้องนิดนึง
โอ้ยดูดีชาดู ตอนนี้ถึงแล้วนะฮะ อยู่ในวิลล่าแล้ว ซึ่งเป็น beach villa two bedroom นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีห้องรับแขก มีเนี่ยครับโต๊ะกินข้าวนะครับ มี welcome drink fruits ส่วนนาตาชาก็เซ็ตเข้าเรียบร้อยครับ อยู่ในทีพีของตัวเอง
นี่ นี่มาดูค่ะ อย่าถามว่าหายไปไหนไม่ได้หายนะคะ นี่ เดินยิ้มแป้นอยู่
เนี่ยครับนาตาชามีของตัวเองแล้วครับนาตาชาสนุกมากเลยครับนาตาชามีมี station ของตัวเอง
นี่เราจะเจอเซอร์ไพรส์ค่ะ นาตาชาก็อยู่ไปเลยดีตรงนี้ใช่ไหมคะ โอ้โห
เตรียมจะไปขุดดินแล้วนะฮะ ก็อันนี้ก็จะมี two bedroom two bathroom มีสระว่ายน้ำส่วนตัว แล้วก็มีวิวทะเลนะครับ แล้วก็ห้องน้ำจะมีอาบน้ำ outdoor ทั้งทั้งสองห้องเลย
ตรงนี้ก็โซนห้องรับแขกนะคะ เดี๋ยวจะพาไปฝั่งนู้น คราวนี้เรามาฝั่งนี้ก่อน นี่ของ baby นะคะ คือเขาเตรียมให้หมดเลยว่าเผื่อเราจะใช้อะไรแต่ก่อนมานะลีจะ list ก่อนว่าอะไรที่สำคัญที่อยากใช้บ้าง เช่นเก้าอี้กินข้าว อ่างน้ำอะไรเงี้ยที่เราต้องใช้เราก็บอกเขาไว้ก่อนเลย เขาก็จะเตรียมไว้ให้ แต่เต็นท์นี้เซอร์ไพรส์ส่วนอันนี้ก็ไม่ได้บอกแต่ว่าเขาคงวางไว้ให้อะไรเงี้ย
ใช่ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาก็มี activity center ของเด็กนะครับชื่อ Footprint ก็ดีมากดีมากแบบดูดูจะมีครบทุกอย่าง
เดี๋ยวจะไป เดี๋ยวจะไปค่ะ
เขามาแนะนำตัวเรียบร้อยแล้ว
อืม แต่ตอนนี้ห้องค่ะ นี่ห้องนอน master นะคะ นี่ ก็คือเป็นเตียงใหญ่ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำข้างนอกค่ะ
อันนี้คือก็ทุกคนเห็นหมดเลย ถ้าอาบตรงนี้อ่างแอร์อาบตรงนี้ก็คือทุกคนเห็นหมดเลย นะ
ก็สำหรับคนชอบโชว์ก็สะใจเลย
เหมาะเหมาะเลยเหมาะเลยนะฮะส่วนข้างในห้องน้ำฝั่งนี้เดินตามมาเลยครับก็จะมี shower แล้วก็ rain shower นะครับ
อืม
เมื่อกี้งงเลยเดินทะลุได้ด้วยดูดิ มันเดินได้เลยอ่ะ
มันใหญ่ มันใหญ่
ไม่ไม่มันเดินไปเลยมันไม่มีที่ปิดนะมันไม่มีที่ปิดมันมีแค่กั้นไม่ให้เปียก
เออ มันปิดประตูแล้วโอ๊ยมาแล้ว
นี่ไงชาชามาละลูกชามาละแล้วใช่ดูสิห้องอาบน้ำเรามาอาบน้ำตรงนี้กันไหม
ดึงแก
เนี่ยเรามาอาบน้ำแบบนี้กันไหมลูกเนี่ยอยู่ในเนี้ย อาบตรงนี้เลยกันไหม
โอ้
ชายกับชาย แล้วก็นาชามีอาบน้ำข้างนอกด้วยนะคะดูสิค่ะ ไปอาบข้างนอกได้ด้วยค่ะ ดีไหมคะ ด
มันเข้าไม่ได้อ่ะ
ี
เข้าไปไหนลูกระวังนะมีกระจกลูก
ถ้าเข้าไม่ได้
ออกใช่ไหมเดี๋ยว
ออกไม่ได้อะสิ
<laughs> อ่ามาทางนี้ได้เลยค่ะ
ถ้าจะล้างมือล้างมือ
ล้างมือล้างมือใช่ชาชอบล้างมือค่ะกาอุ้มหน่อย
แต่จะล้างมือล้างมือเหรอคะ
นาตาชาคือไปทุกที่จะต้องหาถามหาที่ล้างมือและสบู่เป็นเด็กที่ชอบล้างมือมาก
ใช่ งานสบู่ต้องเข้าแล้ว
งานสบู่ต้องเข้าเพราะว่าหนูจะรู้มากเลยว่าอันไหนดีไม่ดีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ทดลองทุกอัน
แล้วนี้ก็เป็นโต๊ะกินข้าวนะคะซึ่งเป็นโต๊ะกินข้าวที่ใหญ่เลยแล้วชาก็จะมีเก้าอี้เด็กอยู่ในนี้ด้วยนะเพราะว่าสั่งเอาไว้แล้วว่าขอตัวหนึ่งในห้องนะคะมีเด็กน้อยมาค่ะนี่เป็นเก้าอี้ใครคะ
เข้าอีกค่ะคะ
เก้าอี้ชา
ชาจะพาดูห้องชาไหมคะ
อันนี้เตียงชา
ใช่
เนี่ยเหรอ ใช่เตียงชาไม่ใช่อันนี้เหรอ อันนี้เปล่าอันใหญ่นี้เปล่า หรืออันเล็ก อันนี้เหรอคะ โอเค
นี่ค่ะก็คือเข้ามาในห้องนี้นะคะก็คืออย่างที่เห็นห้องนี้จะเป็นสองเตียง แล้วก็มีห้องน้ำถ้าใครแบบยิ่งมีเด็กเล็กก็ไม่ต้องห่วงนะมีแม้กระทั่งที่ change diaper นะคะ
แล้วมี diaper ของเด็กอันนี้ด้วยนะเด็กว่ายน้ำได้ด้วย
ค่ะ ใช
คือเขาเต่รียมมาให้เลยแบบนี้สุดยอดมาก
เขาถามก่อน
ว่าอยากได้ไหม
ต้องสั่งไว้ก่อนเลยใช่
แต่ว่ามันมีแผ่นแพมเพิร์สว่ายน้ำให้นี่คือเจ๋งมากเลยอะ
ใช่ ใช่
แล้วก็จะบอกว่าห้องน้ำเนี้ยเอาความเป็นจริงนะเหมือนจะดีกว่าห้องนั้นปะ
อืม
นิดหนึ่งนิดหนึ่งเพราะอะไรรู้ป่ะโถส้วมมันมันใหญ่กว่าแล้วมันมีล้างมือแยกด้วยห้องน้ำเข้ามาอยู่ได้เลยเนี่ยหลายคนเลยเนี่ย
โอ้โหใหญ่มากเลยห้องน้ำชาใหญ่กว่าห้องน้ำเราอีกอะ
เข้ามาเลยเนี่ยฮะเข้ามาเลยเนี่ย แถมมีที่ล้างมือด้วยเห็นไหมชาชาล้างมือแล้วเอาเข้าไป มีอ่างน้ำให้ชาชาด้วยค่ะและชาชาก็มี
สบู่ชาด้วยค่ะดูสิมีหมดเลย
เต็มเลยค่ะ
นั่งชิงช้าอยู่ค่ะจะเห็นปะอยู่มาทุกแลกชีวิตกันนะคะ
โอ้ละกาโอ
ไม่เป็นไร
เมื่อมามัลดีฟส์และขาดไม่ได้นั่นนะคือ Maldivian curry นะครับ
Yes yes Maldivian curry ที่รอคอยกินได้แค่ที่มัลดีฟส์นะคะ มื้อเนี้ย อาหารร้านเนี้ยเป็นร้านที่อยากทานแล้วมันดันเปิดวันเดียวในตลอดเวลาที่เราอยู่เปิดวันเดียว
เลยสี่คืน ใช่ วันเดียว
มันก็เลยจำเป็น
ก็เลยต้องมา
สนับสนุนโดย True Vision มองโลกได้ล้ำกว่า
สายดื่มต้องมี ซี พี โบโลน่าพริก ลองเลย
ค่ะก็มาถึงห้องเรียบร้อยนะคะ เมื่อกี้ก็ถ่ายด้านในห้องไปแล้วนะคะ
ครับ
ตอนนี้นาตาชาคือพอเห็นทรายปุ๊บก็อยากเล่นทรายมาก
อืม
นี่แหละ ก็เลยรีบออกมานะคะ ก่อนจะไปกินข้าวเย็นค่ะ
วันนี้ก็จริงๆแล้วสำหรับการมาเล่นทรายเป็นอะไรที่ดีนะ เพราะว่าหลังจากฝนตกมันก็ไม่แดดออกไง
มันร่มมาก แต่ว่า
มันก็ร่ม
ทรายตรงนี้มันเป็นแบบแนวหอยเนอะพี่ฟลุกเนอะ
มันเป็นเปลือกหอยผมเดินเจ็บอ่ะ
เออมัน
ผมต้องใส่รองเท้าเลย
มันไม่ใช่แนวทรายละเอียดอ่ะเดี๋ยวต้องหา
ใช่มันอาจจะต้องเป็นคนละมุมของของเกาะ
ใช่
เพราะบางทีมันเป็นเรื่องของคลื่นซัดมาอะไรอย่างเงี้ยนะครั่บ
ใช
ก็ปกติทรายมัลดีฟส์มันจะแบบโห มันจะเป็นแบบ
ละเอียดมาก
มันจะเป็นสีขาวจั๊วะและละเอียดมากเดี๋ยวเราลองดูว่าในเกาะนี้จะมีไหม
ใช่ เดี๋ยวไปหามุมให้ แล้วเมื่อกี้พอเดินตรงตรงขอบทะเลอ่ะทรายนุ่มมากคนละแบบเลย
อืม
อืม เอ๊ะ หรือชาไปนั่งเล่นตรงนั้นไหมลูก อุ้ยสนุกใหญ่แล้ว ทำอะไรคะ
ทรายของที่นี่นะครับมันไม่ได้เป็นแบบที่ละเอียดเหมือนอย่างที่เป็นแบบของธรรมชาติ และก็ของมัลดีฟส์ปกติมันจะนุ่มๆนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยไม่ได้เป็นเกาะที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ มันเป็นการถมเกาะขึ้นมานะครับดังนั้นทรายจึงไม่ละเอียดเหมือนกับเกาะธรรมชาตินะครับแต่ผมได้ยินมาว่าเขาบอกว่าถ้ารอเวลา สามถึงห้า ปีนะครับทรายธรรมชาติจะเข้ามาทับจนทรายที่เราเดินอยู่เนี่ยก็จะกลายเป็นทรายที่นุ่มเหมือนกับทุกที่ครับจริงหรือไม่จริงคงต้องรออีก สามถึงห้า ปีถึงจะทราบครับ
นั่งชิงช้าอยู่ค่ะ
เหรอคะ สวยไหมคะที่นี่ ชาเห็นเครื่องบินเยอะไหมคะ ไหนโอ้โหเลอะทรายใช่ไหมคะ อ่าแม่ดูให้
มันมีปูมันมีปูเสฉวน
นี่ โอเค
ถ้าเป็นนางแบบ
อร่อยอร่อยไหมลูก ข้างหน้าตัวเองก็มี มันไม่สนุก อะไรแล้ว
เราจะไปทั้งดิสนีย์แลนด์โตเกียวและดิสนีย์ซีดีใจไหมคะ ไปสองดิสนีย์เลยนะคะ ถ้าเราจะกินเก่งขนาดนี้เนี่ย ไปเที่ยวไหนก็ได้เลยอ่ะ ดีไหมลูก
ใครจะเหมือนกันเลยนะแม่
โอเค
เอาเหมือนกันเลย
อืม กินเหมือนก้าเลยเก่งมากเลยเนี่ย อืม
น้องนาตาชานะคะ
น้องนาตาชาเห็นอะไรนะลูก
เห็นเครื่องบินเห็นปลาโลมาเห็นปลา
ปลาโลมาเห็นเยอะแค่ไหนอะลูก
เห็นแล้วค่ะเป็นฝูงนุ่น
เป็นฝูงเลยเหรอกะกะหลับอยู่อะแล้วเขาว่ายยังไงอะคะเขาว่ายน้ำยังไงเหรอ แล้วจะเห็นเขาว่ายน้ำเลยเหรอ
บัมบัมบัม
อย่างเงี้ยเหรอเขาว่ายอย่างเงี้ยเหรอใช่ไหมทำท่าให้ดูซิ
เขากระโดดกระโดดกระโดดอ่ะ
กระโดดกระโดดเลยเหรอทำท่าให้กับกะดูได้ไหมว่ากระโดดยังไงคะ แล้วจะกระโดดอย่างนั้นเหรอ
อย่างนั้นแหละ
จะเห็นปลาโลมาทุกแรกชีวิตกันนะคะ
โอ้เหรอคะโอ้
การเคยเห็นไหม
กาเคยเห็นแบบไม่ในธรรมชาติไม่เหมือนชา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 เห็นก่อนกากาอีกอ่ะ
เมื่อมามัลดีฟส์แล้วขาดไม่ได้นั่นนะคือ Maldivian curry นะครับ
Yes yes Maldivian curry ที่รอคอยกินได้แค่ที่มัลดีฟส์นะคะ
โอ้โห นี่ครับ
We will have to pack this up.
อันนี้กินไปอร่อยจริงๆ อร่อยมาก
So good.
อาจารย์ดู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 
ชาขา เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้อาบน้ำด้วยกันชาดีใจไหมคะ ดีใจเลยเหรอครับ <laughs> อาบแบบไหนดีอาบแบบ shower เลยใช่ไหมหรืออาบอ่างแช่อ่างหรือว่า shower ดีคะ
Shower.
Shower เหรอคะโอ้ชาเตรียมตัวไปนอนแล้วเหรอคะ
คนเก่งของพวกเราเนอะเดินทางก็เก่ง กินก็เก่งกินนมก็เก่งแล้วเดี๋ยวจะนอนฝันดีด้วยนะ ใช่ไหม
ใช่ไหมคะ <laughs> ยิ้มหวานเลย
Good night, baby.
โดนตรงไหนเหรอคะถึงได้เจ็บอ่ะไหนบอกกาซี
เดินตรงนี้ค่ะ
อ๋อที่แผลขาแผลที่ขาหนูเหรอ
ขาที่ขาอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อหนูโดนทุกวันทุกวันเลยเหรอ โอ้ไหวไหมลูกอย่างเงี้ยไม่ไหวเนอะเราต้องระวังนะคะจะได้ไม่โดนอีกเนอะอืมระวังเวลาก้มนอนก็ระวังนะลูกนะเดี๋ยวหัวชนนะคะ <laughs> น่ารักจังเลยนอนสิคะนอนนอนกินนมค่ะนอน
เอ้ย
อืม
Martina. And so we have looking to enjoy some sake tonight. You can learn that from me and Sonu as well. He's one of us.
ราคา
And for if you don't love sake, we have options
สาเก pairing ร้อยห้าสิบห้า มาถึงมื้อแรกเราก็กิน
ใช่ คือเอาจริงๆวันเนี้ยถ้าเลือกได้อะค่ะ ก็จะไม่กินมื้อหนักแบบนี้ หมายความว่าจะไม่กินแบบ
เซตเมนูขนาดนี้
เพราะมันเหนื่อย แต่มื้อเนี้ยอาหารร้านเนี้ยเป็นร้านที่อยากทาน แล้วมันดันเปิดวันเดียวในตลอดเวลาที่เราอยู่
ในสี่คืน
เปิดวันเดียว
ใช่
ก็เลย
ก็เลยต้องมา นี่ lobster caviar นะครับ
Uh, recently, one of the
ปลานี้อะไรไม่รู้แต่ดูดีเชียวมันทูน่า
Okay, so the fish course will be it's a very common fish in Maldives.
พริกเพิ่มนะครับ
It's the yellowfish.
อันนี้นะครับก็เป็นคาโกชิมะ เอ ห้า นะครับ นี่คือจานสำจานสำเร็จที่มาถึงนะฮะดีทุกอย่างบัวเย็น เย็นไหมครับ
ไม่เพราะจานร้อน
โอ้เยี่ยม
มาถึงขนมแล้วนะคะ นี่กำลังชิมอยู่เลย แปลกมากมันคือชีสเค้กอะดามะเมะ
อืม
เนี่ยอะดามะเมะก็ถั่วเนี่ย
อืม เป็นยังไงบ้างโดยรวม มื้อนี้
ลีว่าคือลีชอบเลยอะค่ะ แต่ว่ามันมีบางจานที่ยังเฉยๆแต่น้อยอะส่วนใหญ่คือชอบเลยอะรสมันไม่จืดเลย แล้วมันก็แบบ มันใช้ingredient ที่ไม่ใช่เหมือนที่อื่นอะหมายถึงพวกซอสพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะรสดีเลย ก็คือแต่เขาเปิดแค่หนึ่งวันต่ออาทิตย์เท่านั้น
ต่ออาทิตย์หรือต่อสี่วันอ่ะ
เขาบอกว่าต่ออาทิตย์เขาใช้คำว่าต่ออาทิตย์
โหน้อยมาก
ก็คืองั้นถ้ามาแล้วชอบกินอาหารแนวประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่ามาแล้วมาตรงกับวันที่เขาเปิดอ่ะ จองเลยค่ะรีว่าดีคือดีเลยอ่ะ
แล้วแล้วถ้าเทียบกับ experience กับราคาต้องรีว่าไง
ก็อันนี้มันอยู่เกาะไงก็ต้องก็ต้องเข้าใจ
ราคาเกาะมันแพงอยู่แล้ว
มันแพง
อันนี้มันประมาณหมื่นกว่าบาท
อืม
รวม drink อะไรอย่างงี้ก็ปาเข้าไปแบบเยอะอะต่อหัว
แต่นี่คือ เราอยู่เกาะอ่ะแล้วมัลดีฟส์ส่วนใหญ่อาหารมันค่อนข้างแพงอยู่แล้ว
ใช่
แต่ถ้าให้เทียบกับว่ากินที่นี่กับเคยกินที่หลาย ๆ ที่มา ร้านนี้ก็เป็นร้านที่ดีเลยอะค่ะ
จริงเขาลดดีเนาะ
ใช่ อ้าวไม่ถ่ายไม่ทันมันหายไปแล้ว เอาไม่ไม่เอาใหม่ โอ๊ย มันไปแล้วอ่ะมันตื่นเต้นชามาหา มันบินไปเลยอะค่ะ
และแล้วนะครับ เราออกมาทานข้าวก็ฝนตกจนได้ครับ แหมเมื่อกี้ถ่ายรูปอย่างสวยเลย
อันนี้เป็นพิซซ่ามอนตานาร่านะฮะ เป็นแบบทอดด้วยเห็นไหม ดูน่ากิน
สองสาม
อากุ้ย
อ่ะเฮ้ยใครชอบพูดว่าอะไรนะคะ
ค่ะชอบพูดว่าอากุ้ย
ตำรวจจับตำรวจจับนาตาชาแล้วนาตาชาทำผิดอะไรเหรอโดนตำรวจจับ
ไม่ผิดค่ะ จุ๊บแม่มากไปหน่อยเคยดูนะคะ เดี๋ยวฉันจะคิดอีกทีค่ะมั่ว
อืม ที่เนี่ยเป็นหนึ่งในที่ที่ผมคิดว่าอาหารน่าจะ โซฟานะ อร่อยสุด